ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง โดยนางสิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ ห่วงใยผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์และบ้านพักผู้สูงอายุ นำทีมแผนกสังคมสงเคราะห์ นำโดยนายรัชพร ประสงค์ทรัพย์ ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายแผนกสังคมสงเคราะห์ ลงพื้นที่มอบวอล์กเกอร์และไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์และบ้านพักผู้สูงอายุ ในโครงการป่อเต็กตึ๊งเสริมสร้างความปลอดภัย ใส่ใจผู้สูงอายุ นำร่องรวม 10 แห่งประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุงจังหวัดชลบุรี สถานสงเคราะห์คนพิการและทุพพลภาพ พระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สถานสงเคราะห์เฉลิมราชกุมารี หลวงพ่อลำไยอุปถัมภ์จังหวัดกาญจนบุรี สถานสงเคราะห์คนชรานครปฐม จังหวัดนครปฐม สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรี สถานสงเคราะห์คนชราปทุมธานี สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สถานสงเคราะห์คนชราบ้านเขาบ่อแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ วาสนเวศ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมวอล์กเกอร์จำนวน 335 อัน และไม้เท้าสี่ขาจำนวน 195 อัน คิดเป็นมูลค่า 281,300 บาท โดยมีนางสิริพร โอภาสวงศ์ อาสาสมัครกิตติมศักดิ์ร่วมในพิธี พร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ แต่ละแห่งเป็นผู้รับมอบ